ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไปอะ
ก็ในเมื่อผมได้รับแจ้งมา ยังไงผมก็ต้องค้น ในเมื่อในกระเป๋าไม่มีอ่ะแสดงว่าคุณต้องซ่อนไว้ในร่างกายแน่ๆเลยมาดิ
ไอ้บ้า เอาเสื้อขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ส้นมันหักแล้วว่ะ รุ่น limited edition เลยนะ
คุณเมย
แน็ก นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือว่า มีคน
ก็ลูกน้องของนายนะสิ หาว่าฉันเป็นขโมยอ่ะ ค้นตัวฉันจนฉันตกลงมาแบบเนี้ย
นี่คือคุณเมย หนึ่งในผู้บริหารของบริษัท และเขา ก็กำลังจะมาเป็นแฟนของฉัน
ใครจะเป็นแฟนนายนะ ฉันไม่เป็นหรอกนะแฟนนายอะ
ฉันไล่นายออก พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ผมขอโทษนะครับ คุณเป๊กครับ ผมไม่ได้
ฮัลโหล คุณเลขา คุณช่วยสั่งรองเท้าที่เหมือนกับของคุณเมย ทุกแบบทุกไซส์ มาให้คุณเมยลองด้วย เผื่อเขาจะถูกใจไหน แค่นี้นะ
นี่ ทำไมไม่ถามอ่ะ ว่าฉันชอบรองเท้าแบบไหนสีอะไรไซส์อะไร ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย เปลืองเงิน เฮ้ย ฉันจะไม่ให้เป๊กไล่นายออกก็ได้นะ ฉันจะสั่งสอนนายเอง เพราะไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับฉัน จะไปไหนก็ไปไป มาทำหัวแหลมอะไรตรงนี้เนี่ยไป นวดเท้าให้หน่อยดี พอดีว่าเดินช้อปปิ้งเยอะไปหน่อยอะ เมื่อย เร็วๆ
ดูผู้ชายคนนั้นอยู่วะ ทำไมต้องมาขายผู้หญิงขนาดนั้นน่ะ ไม่แมนเลยวะ นั่นดิ กูอายแทนเลยวะ
นวดดีๆไม่เป็นยังไง ตามสบายเลยนะพวกเธอ ฉันจ้างเด็กเอ็นมาให้พวกเธอแล้ว เต็มที่ไปเลย อุ๊ยสงสัยจะของสู้
นี่
จะทำอะไรอ่ะออกไป
เธอนั่นแหละ ทำอะไรอยู่อ่ะ เธอรู้ไหม ว่าเพื่อนๆเธอทำอะไรกับฉันไว้
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ นี่เธอสั่งสอนฉันพอแล้วยัง ถ้าเกิดว่าเธอยังโกรธ ที่ฉันทำส้นสูงเธอหัก อ่ะ ฉันซื้อมาชดใช้แล้ว
แต่ส้นสูงที่นายทำหักอ่ะ มันเป็น limited edition นะ แล้วทำไมซื้อรองเท้าต๊อกต่อยแบบนี้มาให้อ่ะ
ก็เธอชอบบ่นปวดเท้าไม่ใช่เหรอ การใส่รองเท้าส้นสูงนานๆมันจะทำให้เธอปวดเท้ารู้ไหม แล้วก็ วันนั้นฉันเห็นยานอนหลับในกระเป๋าเธอ ฉันซื้อชาคาโมไมล์มาให้ มันจะช่วยให้เธอนอนหลับ เธอไม่ต้องกินยาแล้วมันอันตรายต่อสุขภาพ ฉันไปก่อนนะ ฮัลโหลครับ ได้ครับ ผมจะรีบหาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่นะครับ ครับ
นี่ นายลืมของอ่ะ อิ๊ว โคลน
เมย นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้เลอะหมดเลยอะ ไปล้างก่อนไป
อิ๊ว พอแล้ว
มาทำไมที่นี่อ่ะ
ฉันรู้เรื่องแม่คุณหมดแล้วนะ เอาเงินไปรักษาแม่สิ
ขอบคุณมากนะ งั้นถ้าเกิดว่า ผมหาเงินได้เมื่อไหร่อ่ะ ผมจะรีบไปมาคืนคุณเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก นายแค่พาฉันไปกินของอร่อยๆก็พอ
งั้นก็ได้ งั้นตามฉันมา อร่อยแน่นอน อืม คุณลองกินดูสิ
ฉันจะกินได้ปะเนี่ย
กินได้สิ เอาเลย เอาเลย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ กินเยอะๆดิ เอาอีกคำหนึ่งเอาแบบเยอะๆเลย
ไม่เอาอ้วน
อาหารที่มันจะอร่อยเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องราคาแพงเลยนะ ฉันว่า รสชาติของอาหารที่มันอร่อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า กินอยู่กับใครด้วยอ่ะ
กินสิ
มาลองอันนี้ไหม
อะไรอ่ะ
แกงฟัก
นี่แอบด่าใช่ไหมเนี่ย
ฉันคือคนของเธอ
และเธอคือคนของฉัน
ที่เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
เหมือนดังฝัน
เหมือนดังฝัน
จะมีไหมวันนั้น
อิ่มไหมครับคุณหนู
รองเท้าที่นายซื้อให้เนี่ย ใส่สบายมากเลยนะ
เป็นไรไหมอะ
ใส่สบายก็จริง แต่ความซุ่มซ่ามก็ยังมีเหมือนเดิมอะ
ถ้าเกิดว่าคุณใส่ส้นสูงเหมือนเมื่อก่อนอะข้อเท้าคงพลิกไปแล้วมั้ง
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการใช้ชีวิตแบบธรรมดา มันมีความสุขมาก มากกว่าที่ ฉันเคยใช้เงินอะ
งั้นคุณสนใจ มาใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดากับผมไหมล่ะ
หมายความว่าไงเนี่ย
ขอจีบไง ที่จริงแล้วอ่ะ ผมเป็น ผู้รับเหมาก่อสร้าง
รวยเหรอ
นิดนึง
เฮ้ย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากใช้ชีวิตธรรมดา
คือคนของฉัน
ที่เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
Action Project.